สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมบอนสีอีกเช่นเคยนะคะ มาดูความสวยงามของบอนสีมากมายเลยค่ะ เชิญชมไปด้วยกันค่ะ อสงไขยใช่ไหม
เออค่ะกระสงไข่อสงไขยว่ามันจะมีหลายต้นอยู่อยู่ฝั่งนู้นก็มี
นี่ไง อืม
คือ
นี่แหละ
ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าอยู่ด้วยกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โห
อันนี้ก็เพิ่งผ่าไปเมื่อวาน ไม่ใช่ต้นนี้นะผ่าผ่าอีกอันนึงใช่นึงก็นพเก้า
นพเก้านะ อุ้ยทำไมสวยจัง
นางรากสดเทวีนะคะไปป้าย
โอ้ยนางรากสดวะ นางรากษสในต้นเล็กอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย มีอยู่เนาะจำนวนเนาะ
ถ้าป้ายค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าป้ายไม่ป้าย
อืม
ป้ายเยอะไม่เยอะอีกแหละพวกนี้ก็พันถ้าป้ายก็คือพันอัพอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าชอบแบบใสลุ้นเล็กๆหลักร้อยก็มีคือมันยังไม่ป้าย
อืม ก็ต้องเอาป้ายมั่งเหรอวะ
ใช่ค่ะ ก็ก็แล้วแต่บางคนก็แบบว่าอยากได้ราคาเท่านี้ก็มีมันมีมีพี่
เนาะ โอ้โห เนี่ย
มันขึ้นอยู่กับความยาก
ดูดูความสวยของอสงไขย
ค่ะ มีตู้อื่นก็มีอสงไขยอันนี้หนูว่าจะ
โอ้โห แล้วต้น แล้วแล้วต้นต้นนี้เท่าไหร่นี่ต้นนี้นี่
ต้นเล็กเหรอคะ
อืม
ต้นนี้ต้นนี้หนูเพิ่งแยก
เอาเหรอ
หนูแยกมาจากต้นนี้แต่ว่าต้นเล็กข้างในเออเราผ่านมาแล้วไม่ได้ดู
อืม
มีอยู่ตู้นั้นก็มีอีกสามต้น
เอาขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
อสงไขยใช่ไหมสตาร์ทอยู่ที่สองพันค่ะ
ใช่ อืม
สองพันแบบป้ายนะ อันนี้จะไม่พูดถึงไม้ไม่ป้ายนะ
แบบปะ อันนี้แบบอ่าแบบแบบป้ายแหละ
จะไม่พูดถึงไม้ไม่ป้าย
แต่ถ้ามาถึงสวนนี่จะ อืมแม่ค้า
ตัวนี้อสงไขยถ้าไม่ป้ายก็จะเป็นพญานาหมื่นราคาก็หลักร้อยค่ะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม แม่เขาไม่ใช่เหรอพญานาหมื่น
ค่ะ แต่ว่ามัน
แต่แต่คนไม่ชอบนะคนจะ
ไม่ไม่ใช่พญานาหมื่นคือ มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นไม้ป้าย
อ่า
ค่ะ ถ้าตัวนี้หลุดก็ก็เป็นพญานาหมื่นนะ
อ๋อ
มันไม่ป้าย
ก็เหมือนก็เหมือนชายชนกับ
กับอาสิริไม่ใช่สิริอ่า
เออนาง
ไม่ใช่ค่ะ
ที่ที่ว่าไม่ป้ายนะ
อ่า ไม่ป้าย
นางฟ้าใช่ไหม
อ่านางฟ้ากับพวกอัปสรสวรรค์อะไรตระกูลนั้นนะคะใช่เหมือนกัน
นะ อืม
ตัวนี้ถ้าไม่ป้ายก็พญานาหมื่นเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบเป็นแบบนั้นจะคล้ายๆกัน
ชอบตัวนี้แหละนี่ชอบตัวนี้แหละ
ค่ะ อ่า
อันนี้อะไรเอ่ย
ตัวนี้ก็เมืองใหม่
โอ้โหเมืองใหม่นี่
เมืองใหม่อันนี้ไม้จอมค่ะ ไม้จอม
เนาะขนาดไม้จอมเขายังสดเนาะ
ไม้จอม
ดูเม็ดเขาอะ
<laughs> ลูกขายตัวมุมฝั่งนู้นอ่านำโชคค่ะ
อืม
มุมมุมที่มุมป้ายสวยนะที่นี่
ตัวไหน โอ้โห สวย สวยแดง
อันนี้ต้นเล็กนะคะ ยังไม่ยังไม่ใหญ่มาก
เอานี่เล็กเหรอเนี่ยโอ้
ต้นนี้ต้นต้นเล็กอยู่
แสดงว่าฟอร์มกอใหญ่เนาะ
ก็ต้น ใหญ่ใหญ่ค่ะ ใหญ่สูงเลย ต้นแม่เขาสูงมากเลย
โอ้เป็นเมตรเลยไหม
ถึงค่ะถึงถึงถ้าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสูงเลยหนูสูงเลี้ยงได้เป็นเมตรเลย
โอ้โห ดูอะดูหลอดเขาอะ
แต่ว่าล้มไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหรอ
อันนี้ก็ลูกเหลือลูกไว้ให้ดูต่างหน้า
อืม นำโชค
นำโชคค่ะนำโชคนี่คือจะมีทั้งป้ายไม่ป้าย
โอ้โหชื่อ สุดยอดเลย อืม
แต่ว่าที่สวนหนูเป็นเป็นตัวป้าย
แล้วนพเก้าต้นนี้ล่ะ
ยังไม่ผ่าค่ะ
ยังไม่ผ่าเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตัวผ่าไปเมื่อวานจะใหญ่ใหญ่กว่านี้
อืมดู
พวกนี้คือยังไม่ผ่าเลย ในตู้
นี่เหมือนองคุลิมานไหม
ตัวไหนคะ อันนี้ทรัพย์ราชาค่ะ
อ้าวเหรอ <laughs> จำ
ไม่ค่ะ องคุลิมานจะไม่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 นี้จะเป็นแบบตู้ไปอีกแบบ
อืม
ตัวนี้เหมือนจะเหมือนจะไปคล้ายพวกวังทองอะไรอย่างเงี้ย
ดูถ่ายดูดูนี่ เนาะอ๋อ
อ่าแต่ว่าจะจะคล้ายกันมากแต่ไม่เหมือนกัน
เนี่ยถ้าถ้าแดงๆเนี่ยจะแยกออกยาก แต่ถ้าเป็น
ค่ะเป็นเป็นลายเนาะ
เป็นพวกนี้เป็นลายเนี่ย
อ่า
เห็นปุ๊บสะดุดตานี่จะจำจำได้เลย นี่เนาะโอ้อสงไขยอสงไขยสวยมาก นพเก้า นางรากสดตู้นี้นะมีแต่ตัวชอบทั้งนั้นเลย
รากสดก็มีหลายต้นค่ะต้นแม่ก็มีมีไว้หลายต้น
อืม อุ้ยแต่เขาสวยรากสดนี่เห็นแล้ว
ต้องดูตัวป้ายเนาะ
สะดุดเลยเห็นแล้ว
ค่ะ
โอ้ย นี่นี่
พันดาวก็ไม่แพงค่ะสวนสี่ร้อย
อยู่ที่ที่เท่าไหร่
สี่ร้อย
เป็นจุดๆอย่างนี้แล้วเนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบขึ้นเม็ดแล้วก็กระถางสี่นิ้วค่ะก็สี่ร้อยห้าสิบขึ้นเม็ดแล้วค่ะ
อืม เดี๋ยวไป เราจะไปดูด้วย
อ่า แล้วก็พวกนั้นก็ชมพูทวีปเก้าทับพันดาวค่ะอันนี้พันดาว
อือหือพันดาวอันนี้ก็พันดาวใช่ไหม อู้ทำไมเขาแดงดีจังต้นนี้น่ะ
อ่าค่ะ
อืม
ขึ้นอยู่กับความอายุเยอะด้วยบางทีเขาก็จะเริ่มกัดสีแล้วก็แสงแสงที่ให้
อันนี้เขาเป็นบอนประเภทอะไรนะที่เขาประกวดที่ว่า รู้สึกจะ
ได้ได้พันดาวมีอันหนึ่งที่เขาเก็บใบได้เยอะๆเลย
อ่า ใช่
ฟอร์มกอได้ได้ผ่านฟอร์มกออะไรสักไม่ไม่จำไม่ได้ว่าได้ที่เท่าไหร่
สวยเนาะ รู้สึกจะที่หนึ่งของของสายอะไรแต่
ค่ะ ก็จะมีอ่าตัวนั้น
แต่สายป้ายบอลป้ายบอลกอเนี่ย
ตัวนั้นเก้าทับค่ะเก้าทับอ่าไม่ค่ะขวามือพี่
นี่นะนี่ใช่ไหม อ๋อนี่
อ่าอันนี้เก้าทับด่างค่ะสวยเก้าทับเป็นไม้น่าเก็บ
โอ้โห อุ้ยสีเขาดูอะ
หาหาไม่ง่ายเท่าไหร่นะ
ดูดูสีเขา
ค่ะ อันนี้ด่างเยอะ
พื้นใบแดงแล้วก็เขียว
ต้นนี้ด่างเยอะต้นนี้ด่างเยอะ
แล้วก็มีเหลืองเลยนะ
ค่ะเขาด่างเยอะตัวนี้
โอ้โห เก้าทับ
ใช่ค่ะ
อือหือ
เก้าทับไม้ไม้สวนลุงนมไม้เก่าไม้เก่าน่าเก็บที่เก็บกันแบบเยอะ
สวยเนาะ โอ้โหแล้วแล้วตัวนี้ล่ะ
อ่าตัวนั้นตัวนั้นสองฝั่งโขงค่ะก็มีลูก
โอ้โหเขาสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อ่าสวยค่ะเขาเก็บคู่กันกับธาตุบางแก้วนะตัวเนี้ยเขาบอกว่าสวย
อ๋อ เคยรู้จักแต่ธาตุบางแก้วไง
อ่า ไม่ไม่แต่ก็ราคาไม่ได้แพงถึงถึงตัวนั้นค่ะอ่าตัวนี้สองฝั่งโขงตัวนี้ไม้จอมตัวนี้ผ่าไปแล้ว
อืม อืมผ่าไปแล้วเนาะ
ลูกที่ขาย
มีจำนวน
ค่ะลูกที่ขายตอนนี้จะเป็นลูกของต้นนี้ค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็บันดาลทรัพย์
บันดาลทรัพย์
ค่ะเนี่ยก็กัดสี
บันดาลทรัพย์ก็สวยนะ
สวยค่ะสวยแบบขลังๆตัวนี้
ตัวนี้อะไรเอ่ยนี่
อ่า ราหูอมจันทร์
โอ้
ยังไม่ได้ผ่าแต่ว่ามีหลายต้นอยู่แต่ว่า
ดูดูใบเขาอะ
ตัวนี้ก็สวยค่ะสวยเดี๋ยวจะกัดเม็ดขึ้นมาแบบใส่
เนาะ เขาเรียกทรงอะไรนี่ อาหูอมจันทร์
ราหูอมจันทร์จริงก็เป็นเป็นใบไทยนะ
เนาะสวยเนาะ
ค่ะแต่ว่าหูเขาจะหูซ้อนหูซ้อน
โอ้โห
หูซ้อน
โอ้ชิดแล้วก็ซ้อนกัน
ใช่หูซ้อนตัวนี้ก็
พันดาวก็สวยนี่สะดุดตาพันดาวอีกอะ
ตัวนี้แก้วกันดา ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่
อืม
ที่ ยังหลักหลักพันกว่าเนี่ยตัวเนี้ยพันพันกว่าอยู่สวยค่ะแล้วก็
อืม อืมเม็ดแดงเนาะ
ยังเป็นตัวตามเก็บกันอยู่ใช่
ตัวนี้อะไรนะตัวนี้เนี่ย
สวย ตุ๊กแกค่ะตุ๊กแกก้านดำ
โอ้ ตุ๊กแกสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ค่ะ สวยค่ะ ที่อื่นไม่ค่อยสวย
อืม <laughs> เราว่าตุ๊กแกเราก็เฉยๆไงแต่พอมาเจอตุ๊กแกต้นนี้นี่
อ่าที่นี่สวยนะ ตุ๊กแกสวนเราสวยค่ะก็ถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็ต้องคัดค่ะก็ต้องแบบต้องเลี้ยงที่สวยไม่สวยไม่ผ่า
ใช่ย่อยนะนี่โอ้โห เม็ดแดงลอยเลย อืม เราเห็นเขาบอกตุ๊กแกตุ๊กแกเราก็ว่าเออธรรมดาไอ้นี่ลอยมาเลยนะนี่เม็ดแดง
ค่ะ ตุ๊กแกอันนี้ก้านดำสวยค่ะสวยเลยแหละ
ดูอะ
อืม สวยค่ะเม็ดชัดเนี่ยค่ะ
ก้านใบดำกระดูกก็ดำเนาะดำ
กระดูกดำค่ะตัวนี้ดำดำดำ
เม็ดพื้นใบสีแดงลอยมาเลย
สวยค่ะอันนี้กัดสีสวย
โอ้โห อืม
ตอนนั้นขุมทองข้างหลัง
ขุมทอง
ขุมทองก็มีค่ะ
อือหือ ถ่ายโดยรวมกัน
ชมพูทวีปฝั่งนู้นลูกค้าจีบไปจนจะหมดแล้วชมพูทวีป
ชมพูทวีปเขาได้อันดับ
ป้ายหนักๆ
อันดับสามเนาะหนึ่งสองสามหนึ่งก็ชายชน บอล กอป้ายด่างเนาะ นี่ลำดับสามของเขา โอ้โห
กำลังเด็ดใบ
อลัง
ใบเลี้ยง
อลังการ โอ้โหตู้นี้มีแต่ใบ อือหือใหญ่มาก
ค่ะ
ข้างในสุดแดง
แดงสุดศิลาเพชรค่ะ
ศิลาเพชรเนาะ
รอผ่าค่ะ
สวยโอ้โห ก้านใบสีดำ
ค่ะ
ใบแดงมากเลย
ค่ะกำลังต้นใหญ่ค่ะอันนี้ฟองใหญ่ค่ะใหญ่อันนี้ก็ใหญ่ได้ได้เป็นเมตรเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเลี้ย้ง
กระดูกดำอืม สวยเนาะ โอ สวยสวย
หนูหนูเคยเห็นต้นใหญ่ๆเคยเห็นต้นใหญ่ใช่ค่ะ
ใช่ศิลาเพชร
อ่าอันนี้
แล้วต้นแล้วต้นนี้ล่ะคะ
อันนี้พัทยาต้นใหญ่ผ่าไปแล้วค่ะเมื่อวานอันนี้ต้นต้นอีกต้นหนึ่ง
อืม พัทยาเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นจอมอ่าต้นนี้น่าจะเป็นจอมอันนี้ผ่าไปแล้วค่ะ
โอ้ดูหลอดเขานะขนาดจอมเนี่ย
เป็นจอมค่ะ
หลอดออกมาอ้วนเลย
ต้นนี้จอม
นี่ละนี่ละเขียว
อ่าตัวนี้ไตไตภพค่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะเปิดใบเรื่อยๆต้นอันเดียวกันเนี่ยค่ะสวยค่ะ
อ๋ออันเดียวกันเนาะ อ้าวกำลังออกดอกนี่
ออกดอกค่ะต้นนั้นออกดอกผสมไปเรื่อยๆค่ะ
อือหือ ใช่ไหม
ข้างหลังก็รัตนจารย์นั้นก็ออกดอกเหมือนกัน
นี่กำลังออกดอกถ้าออกดอกพร้อมกันเขียวกับแดงนี่
ค่ะ ออกดอก
<laughs> เจ้าของสวนก็จะ
ข้างหลังก็พระโมกคัลลานะอ่า
อันนี้ก็ชื่อดีเนาะ
เทพนรสิงห์ตอนนี้จะมีแข้ง
อ้าว โมกคัลลานะ
ใช่ใช่ค่ะพระโมกคัลลานะค่ะ
พระโมกคัลลานะ
เป็นกาบค่ะค่ะกาบ
บอนกาบเนาะ
กาบค่ะกาบพระโมคคัลลา
โอ้แล้วใบใหญ่ๆนี่แหละค่ะ
อ๋อตัวนี้ก็นำโชคค่ะตัวนี้จอมตัวนี้จอมจอมที่ผ่า
นำโชคอู้ นำโชคเขาสวยเด่น
ตัวนั้นน่าจะแยกมาจากตัวนี้ จอมค่ะ
อืม อ้าว
ไตรภพ
ดูต้นนี้
อ่า ตัวไหนเอ่ย อ่าเทพนรสิงห์ค่ะจะเป็นสวยค่ะมีแข้งค่ะแข้งสวย
สวยเนาะ
สวยค่ะอ่าเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะดูลักษณะ ถ้าเป็นลายใบ
อ่า
เหมือนฮกหลง
อ่า
ข้างบนแต่เขามีแข้ง
แล้วก็ใบไม่ยาวค่ะใบอ้วนค่ะใบจะเป็นทรงอ้วน
แต่ใบใช่ ใบเขาจะอ้วนนะ
ค่ะใบอ้วนสวยค่ะตัวนี้
อ๋อชื่อเดี๋ยวเอาชื่อใหม่นะ
เทพนรสิงห์ค่ะ
เทพนรสิงห์เดี๋ยวให้ดูเต็มเต็มตา
ขายดีตัวนี้
โอ้โหดู
ทำไม่ทัน
ดูแข้งเขาทำไมสวยจัง
ถ้ากัดเต็มก็จะเนี่ยค่ะใบใบนี้ใบใหม่ล่าสุดอันนี้กัดเต็มอ่าอันนี้กัดเต็มนะเนี่ยค่ะสวย
อืม โอ้โห อือหือ
สวยค่ะสวยแล้วก็ใบจะทรงอ้วนค่ะแล้วก็ที่สำคัญต้องมี
สวยเนาะ โอ้ย ดูแข้งเขาดูแข้ง
ต้องมีแบบแข้งอย่างนี้อ่าแข้งก็กัดนะแข้งก็กัด
แข้งโอ้โหแข้งเขาก็สวย แข้งสวยอะ่ะ
ค่ะแข้งก็กัด ช่วงเด็กก็เคี้ยวๆค่ะมีอะไร
เนี่ย โอ้โหสะดุดตายแล้ว
ค่ะต้องดูใบใบเปิดใหม่ล่าสุดจะสวยมากต้องดู
โอ้โห สวยอะสดอะสีสดอะ
อ่าสีสดสีสด
สุดยอดเลย
นี่ก็เทพพิทักษ์ต้นนี้กลับกันนี่กับกับเทพพิทักษ์ค่ะ
อือหือ เทพพิทักษ์ โอ้โหมีแต่อลังการ
นี่พญามูล อันนี้
อืมพญามนต้นเล็กอยู่ที่เท่าไหร่พญามน
อ่า พญาไอ้ไม่ใช่หนูพูดผิด อันนี้มนต์สวรรค์อ่าต้นนี้มนต์สวรรค์
เอ้ยมนสวรรค์เออ ไปด้วยกัน
ก็มีตั้งแต่ตั้งแต่หกร้อยห้าสิบ
เป็นแบ่งเป็นเป็น
ขึ้นไปค่ะ
เขาเรียกอะไรนะเป็นเม็ดอย่างนี้แล้วใช่ไหม
เป็นเม็ดค่ะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดก็คือไม่ได้แผลงตัวไหนแผลงก็จะเป็นอีกแบบนึงตัวนี้มันจะได้แบบหลายหลายตัว
อืม ไม่ได้แพง อืม หลักร้อยอยู่เนาะต้นเล็กเขาเนาะ
หลักร้อยมาที่หน้าสวนก็จะมีแบบหลักร้อยค่ะ
อืม
แล้วแต่ขนาดแล้วก็แล้วแต่ความสวย ตัวนี้มณีเมืองนนท์
โอ้ มณีเมืองนนท์
อันนี้ไม้ใหม่อยู่ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม้ใหม่อยู่
อ๋ออันแดงๆนี่ใช่ไหมอู้
ใช่ใช่ค่ะ
สวยเนาะ
มณีเมืองนนท์โอ้โดน
สวย โอ้โห
อะไรนี่ มันไม่ได้หมุนออกมา
สี สีเม็ดมะขามแล้วก็มี
สวยสวยค่ะ
ชมพูเนาะ
มณีเมืองนนท์
ลายชมพูโอ้โห
ตัวนี
อื้ม
หวานเย็น ตัวนี้ผ่าไปแล้ว
หวานเย็นผ่าไปแล้ว
อ่า ผ่าไปแล้วแต่ว่าเหลือเหลือต้นเมื่อวานผ่าไป
ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะยังมีอีก เยอะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ